โอ้ย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป รีวิวนะครับ test ครอส4ทางนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเครื่องไฟ V2 นะครับ ตัวท็อปนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภายในชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็น ออปชั่นเต็มเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เบสนี้ออกแน่นๆกลางนะครับ horn นะครับแหลมนี้ออกแบบชัดเจนนะครับ สามารถปรับความถี่แยกได้อิสระเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ เดี๋ยวทำการจะส่งนะฮะก็ test เสียงให้ฟังเบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้ว รุ่นนี้นะครับก็คือผม ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือลูกค้านะครับที่ไปใช้ก็ นะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็ประทับใจนะครับ ก็คือในเรื่องน้ำเสียงนะครับ แล้วก็การปรับแต่งนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของผมเองนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงฮอน ตัวนี้จะเป็นเสียงแหลมนะครับ ก็คือ นะฮะ ช่องเสียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็แยกอิสระเลยนะฮะ จริงๆแล้วนะครับ วิธีการใช้เนี่ยง่ายมากรุ่นนี้นะครับ ก็คือสัญญาณเนี่ยเข้าจากข้างหลังนะครับ เข้าจากชุด Input ตรงนี้นะครับ ชุดนี้มันจะมีให้เลือก CD กับ AUX ข้างหลังเนี่ยมันจะมีช่องเป็น แจ็ค RCA เป็นแจ็คขาวแดงกับแจ็ค phone ซึ่งมันเป็นช่องสำรองลิงก์ถึงกันอยู่นะครับ ลูกค้าจะใช้ช่อง CD จะเป็น ขาวแดงหรือว่าจะเป็นช่องแจ็ค phone ก็ได้นะครับ ก็เสียบสัญญาณจากเครื่องเล่น CD โดยตรงก็ได้ หรือจะเป็น เสียบมาจากโทรศัพท์ก็ได้ หรือลูกค้าจะเอาสัญญาณมาจาก mix ก็สามารถใช้ได้เลยครับ ก็เอาสัญญาณจาก mix นะครับ เอาสัญญาณจากเครื่องเล่นมาเข้า mix จะมาผ่าน EQ อีกก็ได้ แล้วจากออกจาก EQ นะครับ ก็มาเข้า ที่ชุดตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อก็อย่างที่บอกสัญญาณจาก Mix EQ นะครับ มาเข้าที่ชุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี volume ตัวนี้เป็น volume gain หลักนะครับ ก็คือถ้าสัญญาณข้างนอกมาเบานะครับ ให้เร่งไปนะฮะเยอะๆนะฮะแต่ถ้าสัญญาณจากภายนอกมาแรงเนี่ย เราก็เร่งไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ลองดูดิว่าสัญญาณมันล้นไหมถ้าล้นเนี่ยเราปรับแล้วเนี่ยลงมาเนี่ยแล้วเสียงมันคมมันชัดนะครับ ก็เอาจุดนั้นเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับ แต่ละเสียงเนี่ยนะครับ ก็มันแยกอิสระอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็ไปเร่งปรับความถี่เอานะครับ ซึ่งรายละเอียดหลักๆต่างๆเนี่ยผมทำวิธีการใช้งานไว้แล้วนะครับ ก็ มีคลิปเนี่ยนะครับผมลงไว้แล้วนะครับ ก็ยังไงลูกค้าลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าลูกค้าสนใจยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ ก็ไลน์นี้ไลน์ตอนนี้มันจะมีใช้หลักๆอยู่ 2 อันเนี่ย ก็คือไลน์บนเนี่ย ก็เป็นไลน์หลักอยู่เหมือนเดิมนะ ก็คือ Hatsakorn 35 ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือมันเป็น ID ไลน์หลักอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่า เพื่อนมันเต็มหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ เพราะลูกค้าบางคนก็ทักมาได้ปกตินะครับ ลูกค้าใหม่ก็ทักเข้ามาได้ปกติ ลูกค้าบางท่านก็บอกว่าเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำ ID ไลน์สำรองไว้แล้วนะครับ ID ไลน์สำรองตรงนี้ก็เป็น ID ไลน์เลยนะ 0655639625 ตรงนี้ค้นหาเป็น ID ไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เลยมันจะเข้าไป เข้าไปในไลน์ผมอีกไลน์หนึ่งนะครับ ก็หลักๆเนี่ยผมใช้อยู่2ไลน์นี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรที่ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ ก็คือ 0655491425 แล้วก็จะมีลิงก์ Facebook นะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยพอกดตรงแหลมๆตรงเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะก็จะมีลิงก์ Facebook ตรงนี้ก็มีข้อมูลการติดต่อหมดเลย แล้วก็มีลิงก์ Facebook ด้วย กดเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปหน้าโปรไฟล์ผมเลย ลูกค้าก็กดเข้าไป เพิ่มติดตามนะครับ หรือว่าจะค้นหาทางช่องทางอื่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะ ตอนนี้เพื่อนผมในเฟซเนี่ยมันเต็ม 5,000 นะครับ มันเพื่อนมันเต็มนะ ก็ลูกค้าท่านนั้นก็กดติดตามแล้วก็แชทใน inbox มาอะไรก็ได้นะครับ ก็นะฮะหรือง่ายสุดก็คือโทร นะครับ โทรเนี่ยคือรู้เรื่องกันเลยนะครับ ก็นะฮะ บางทีนะครับก็นะฮะ ช่วงนี้ คนโทรมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เลยว่าบางทีเนี่ยโทรมานะครับ แล้วผมไม่รับสายต้องขออภัยเพราะบางทีสายมันซ้อนนะครับ ผมรับไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามโทรกลับให้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันนานเกินหรือว่ายังไงลูกค้าก็โทรย้ำอีกทีก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งเครื่องนะครับ ให้ลูกค้า เดี๋ยวจะขึ้น Turbo Boost ตัว 4 ทาง Turbo Boost แล้วก็ตัว 3 ทาง New Generation Turbo Boost อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยว แล้วมีงานเครื่อง Power อีกนะครับ แล้วก็จะทยอยทำแล้วกันนะฮะ ก็ช้าบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยจริงๆครับ โอเค คลิปนี้ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ